วันนี้เวลา 11:10 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จแทนพระองค์ไปอาคาร Impact Challenger เมืองทองธานีทรงเปิดงานวันแห่งครอบครัวประจำปี 2556 ที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดขึ้นตามมติของคณะรัฐมนตรีที่กำหนดให้วันที่ 14 เมษายนของทุกปีเป็นวันครอบครัวเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนเห็นถึงความสำคัญของครอบครัวและเพื่อสร้างแนวคิดให้ครอบครัวมีส่วนร่วมพัฒนาชุมชนสังคมและประเทศชาติปีนี้จัดภายใต้แนวคิดทุกวันเป็นวันแห่งครอบครัวต่อยอดจากการรณรงค์ให้วันอาทิตย์เป็นวันครอบครัวโดยต้องทำให้ทุกวันเป็นวันแห่งครอบครัวมีการคัดเลือกครอบครัวร่มเย็นจากทั่วประเทศ 132 ครอบครัวรับรางวัลเพื่อยกย่องเป็นแบบอย่างของการพัฒนาสมาชิกในครอบครัวและเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตที่เอื้ออาทรมีสัมพันธภาพที่ดีซื่อสัตย์สุจริตนำไปสู่ความร่มเย็น ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมสานสัมพันธ์ภายในครอบครัวอาทิเพ้นกระถางต้นไม้แต่งหน้าคัพเค้กและงานฝีมือจากวัสดุรีไซเคิลซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันได้โดยไม่จำกัดเวลาสถานที่
สายทานอุ่นๆที่กลั่นจากขั้วหัวใจ คืออาหารมื้อแรกที่ให้ และคือความหมายของแม่ ผู้ให้ชีวิตผู้ให้อาหารผู้คอยดูแล ได้เพียงน้ำนมแม่ แต่ลูกเป็นคนเต็มคน ให้ชีวิตและให้ตัวตน อบรมสั่งสอนดังเคย พระคุณสุดฟ้าเกินกว่าจะหาถ้อยคำใดเอ่ย ลูกนี้ไม่ลืมเลย แม่นั้นเคยให้น้ำนม คือสายใยสองใจเป็นหนึ่ง ไออุ่นซึ้ง ไม่อาจจะเทียบสิ่งใด ลูกอิ่มท้องอิ่มสมองอิ่มจิตใจ ไม่มีรักใด ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้เลย น้ำนมของแม่ สร้างลูกเป็นคนเต็มคน ให้ชีวิตและให้ตัวตน อบรมสั่งสอนดังเคย พระคุณสุดฟ้าเกินกว่าจะหาถ้อยคำใดเอ่ย ลูกนี้ไม่ลืมเลย แม่นั้นเคย ให้น้ำนม สายทานอุ่นๆที่กลั่นจากขั้วหัวใจ คืออาหารมื้อแรกที่ให้ และคือความหมายของแม่ ผู้ให้ชีวิตผู้ให้อาหารผู้คอยดูแล ได้เพียงน้ำนมแม่ แต่ละวัน แรมปี หัวใจของลูก พันผูกยามแม่ประคองตาดวงน้อยเฝ้าคอยจับจ้อง อุ่นไอจากแม่ที่มี สัมผัสชีวิตสัมผัสด้วยรักและคุณความดี อิ่มเอมและเปรมปรี ด้วยสายทาน จากใจ คือสายใยสองใจเป็นหนึ่ง ไออุ่นซึ้ง ไม่อาจจะเทียบสิ่งใด ลูกอิ่มท้องอิ่มสมองอิ่มจิตใจ
ค่ำวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จไปวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนในการสวดพระอภิธรรมศพนางสมจิตชลวนิชนางสมจิตชลวนิชเกิดเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2470 เป็นบุตรีของนายสายกับนางสมบุญชลวนิชจบการศึกษาวิชาชีพครูที่โรงเรียนเพาะช่างกรุงเทพและรับราชการเป็นครูมาโดยตลอดเป็นอาจารย์ใหญ่ที่โรงเรียนวัดน้อยนพคุณอบรมสั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดีนอกจากนี้ยังบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือสังคมเสมอมาด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนายประยูรไพบูลย์สุวรรณมีบุตรธิดา2 คน นางสมจิตชลวนิชถึงแก่กรรมด้วยโรคปอดอักเสบติดเชื้อเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2556 สิริอายุได้ 85 ปี